ครับก็มาร่วมงานของตัวเซรั่ม LONARK นะครับผมก็ดีใจมากๆครับที่ทาง ผู้ใหญ่ให้ผมเป็นเกียรติได้มาร่วมงานในวันนี้ แล้วก็ได้มาจัดโปรโมชั่นดีๆ ให้กับคนที่เดินไปเดินมาครับแล้วก็คนที่ดูไลฟ์สดอยู่ด้วยครับเป็นโปรโมชั่นที่ดีมากเลยครับเป็นการลดราคาที่ถือว่าเยอะมากๆเลย
ครับ ผู้ชายก็ต้องดูแลตัวเอง
แน่นอนครับแน่นอนผู้ชายเนี่ย
เออ
ผู้ชายผู้หญิงคือ ครั้งแรกที่เห็นนะฮะต้องดูดีเราต้องดูแลตัวเองครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดูแลสุขภาพทางการออกกำลังกายการกินอาหาร
เออ เออ
การพักผ่อนและก็ที่สำคัญการบำรุงทุกอย่างเลยใช่สำคัญมากๆจะได้ดูหล่อๆ
ครับ เอออย่างตัวนี้มันเป็นไงบ้างมันมีความพิเศษยังไงฮะลองใช้แล้วเป็น
ความพิเศษที่ผมได้มีโอกาสได้ลองใช้คือเวลาเราทาแล้วเราดมดู
ฮะ
มันสดชื่น
เออ
ตัวเวลาคือกลิ่นเขาจะไม่เตะจมูกกลิ่นเขาจะไม่แรงเกินไปกลิ่นเขาจะหอมแบบละมุนทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายเมื่อเรารู้สึกผ่อนคลายเราทาครีมไปเราก็จะแบบมีอะไรล่ะเขาเรียก
ครับ
มีความรู้สึกกับมันไปด้วยและตัวเนื้อครีมก็บางเบาเนื้อครีมก็ smooth ดีครับผมและก็ใช้ไปนานๆก็จะเป็นการบำรุงเข้าไปในผิวชั้นลึกด้วยครับ
เอาฝากเลยครับผมผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้ฮะ
ครับฝากผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้ด้วยนะครับผม LONARK นะครับผม เป็นผลิตภัณฑ์ที่
โอเค
เห็นหน้าพี่อ้ำสวยไหมล่ะครับก็นั่นแหละ
ยินดีด้วยฮะเป็นไงฮะ
คือชอบมากเลยแบบเราชอบนักข่าวทุกคนมากๆเลย เรารักเราแบบชอบ ทำให้รักขึ้นทุกวันเลยไม่เคยเขียนข่าวร้ายๆเราเลย เราก็ทำเพลงไปแล้วเราก็แบบปล่อยๆอยากให้ทุกคนฟังคือเราก็ประสบความสำเร็จในมุมของเราแล้วที่เราทำเพลงจนเสร็จเพื่อที่จะให้ทุกคนได้รับฟังก็เหมือนมันช่วงวันนี้มันก็มีโซเชียลมีช่องทางให้เราได้ลงอะไรเนาะเราก็อยาก
เออ
แสดงความรู้สึกแสดงบางอย่างให้ทุกคนได้มาลองฟังดูอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ฝากด้วยนะครับผมเพลงชื่อว่าจะดีไหม
เราได้อะไรบ้าง
ก็แต่งเองครับผมก็ได้เพื่อนมาร์คมาช่วย produce ในเรื่องของการทำดนตรีเพราะผมก็จะเป็นคนที่ทำดนตรีค่อนข้างหนักนิดนึงเราก็ทำมาแล้วก็ให้คุณมาร์คเนี่ยมาช่วยตบให้มันเบาลง แล้วก็คุณมาร์คก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาก็คือเวลาเขาทำเพลงมันจะมีความ
อืม
80 ย้อนยุคเก่าๆซึ่งเพลงนี้เนี่ยมันจะ ให้เราคือทุกวันเนี้ยเราโตแล้วอ่ะเหมือนรู้สึกว่าเราโหยหา
ครับ
Puppy Love อ่ะ
เออ
get ปะบางทีแบบ Puppy Love มันแบบ มันแบบมันหัวใจมันเต้นตึกตักอ่ะหัวใจมันแบบกระชุ่มกระชวยซึ่งแบบเราโหยหามันแล้วผมเชื่อว่าใครที่ได้มีโอกาสได้ฟังเพลงนี้ ผมว่า น่าจะสามารถดึงคุณกลับไปในช่วง Puppy Love ได้อาจจะคิดถึงใครบางคนในช่วงมัธยมหรือกระทั่งคนที่แบบ
ครับ
อายุมากแล้วอย่างผมก็อาจจะแบบสามารถ Puppy Love ได้อีกก็ได้ใครจะไปรู้
อันนี้คือลงทุนเองหมดเลยทุกอย่าง
ก็ลงทุนเองหมดเลยครับมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับหมายถึงว่า เพราะว่าบางส่วนที่ราคาแพงอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ไป
ปากไป
เสียอะไรก็ นิดเดียวอย่างก็ได้เพื่อนเกียกเพื่อนเกียกเนี่ยเป็นนักแสดงท่านหนึ่ง และเขาก็ชอบการถ่ายทำการออกไปเที่ยวถ่ายทำต่างๆ ก็เลยบอกให้เกียกเนี่ยมาช่วยถ่าย เกียกเขาก็เต็มใจโดยที่ไม่คิดเงินเลย
อ๋อ
แล้วเราก็เดินทางไปสยามกัน โดยคิดบทกันซึ่งตรงนั้นเลยครับ แล้วก็อ่านบทกันแป๊บเดียว แล้วก็ทำงานกัน 3 คนที่สยามวันนั้นเลยครับ คาดหวังแรกซึ่งมันสำเร็จไปแล้วก็คือซีนสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวเอานี้เรื่องนี้ก่อนก็ได้
เอ้ย
ใช่ไหมซีนสุดท้ายคือแบบเราไปเล่น ร้องเพลงตรงนั้นอ่ะแล้วแบบมันมีคนมาดูเยอะ คาดหวังยังไงเหรอก็คาดหวังให้คนที่มีโอกาสได้รับชมรับฟังรู้สึกไปกับตัวเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็คงไม่ได้คาดหวังแบบอะไรอย่างนั้นหรอกมันก็จะเป็นไปตาม คือตอนเนี้ยเพลงมันทำหน้าที่ของมันแล้วครับ ต่อจากนี้ก็เป็นหน้าที่ของเขา เราก็อาจจะแบบไปขึ้นวิทยุไปโปรโมทเขาสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่ามันสนองนี้ตัวเองปะ
ก็ใช่ด้วยครับ แต่ยังไม่นี้สุดๆ ถ้านี้สุดๆ มันก็จะเป็นอีกแนวเพลงหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นเพลงถัดไปอะไรเราชอบ เราชอบ production ของเรื่องดนตรีครับ เราเป็นคนชอบมากๆเลย ก็ถ้าถามว่าชอบอยากเป็นนักร้องไหมเรามีความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งก็คือเราอยากเก่งมากๆ จนสามารถไปแบบปั้นใครสักคนได้ อาจจะไม่ใช่เปิดค่าย อาจจะเป็นแบบโปรดิวเซอร์อะไรอย่างเงี้ยที่แบบสามารถแนะนำแนวทางอะไรเงี้ยเด็กกับเด็กรุ่นใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ยด้วยครับ คือเราไม่ได้มองว่าเราจะแบบเป็นนักร้องอะไรขนาดนั้นเราอยากเห็นแบบอะไรใหม่ ๆ จากคนอื่นๆ จากคนอื่นๆด้วยครับ ไม่ได้มีวางแผนเลยครับ เราทำอย่างมีความสุข ไปเรื่อยๆครับ อะไรที่เราแบบรู้สึก ติดขัดอยู่เราก็จะแก้ไขซ้อมตรงนั้นเยอะๆใช่ อันนี้เป็นเพลงแอบรัก
ไอ้
แอบรักใครหรือเปล่า
แล้ว เราแอบรักใครหรือเปล่าตอนแต่งอ่ะ
ไม่
ประสบการณ์จริง
หรือยังไง
เอาเรื่องตัวเองมาแต่งหรือเปล่า
เลิกลัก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 
เลิกลากเลิกลากว่ะ
<laughs>
ก็มีจริงๆก็เคยแอบชอบเพื่อนอะไรเงี้ย
เออ
เออ
ใช่ก็เคยแอบชอบเพื่อน
ก็คือเราอยากให้คนฟังนึกถึง Puppy Love เราก็เลยเอา Puppy Love เรามาแต่ง
ใช่ครับแบบ เราก็จับเปียโนแล้วก็ร้องไปเรื่อยแบบ
โน้ต
ไม่ <laughs> เราก็จับเปียโนแล้วก็ร้องไปเรื่อยอะไรเงี้ยแล้วโอเคคำนี้มัน เออ ก็แบบเวลาเราแบบอึดอัดอะไรเงี้ยทำยังไงแล้วก็สูดลมหายใจเข้าไปช้าๆอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ซึ่งเราดู
มันเหมือนมีอาการแบบคนกำลังมีความรักอะไรอย่างงี้
จริง ๆก็ มันใช่ตรงนั้นครับมันใช่ตรงนั้น
เออ
หมายถึง
หมายถึงตอนนี้หรือตอนนั้น
แต่ตอนนี้ไม่มีตอนนี้ไม่มีตอนนี้ไม่มีความรัก
คือตอนนี้เรียกว่าโสด 100%
ตอนนี้เรียกว่าโสดครับ100%
แต่ว่าเมื่อกี้พอพูดถึงแบบความรักอะไรหน้าตาเราดูแบบสดใส feeling มันได้เลยอ่ะ
ใช่สิครับ ผมถึงบอกไงครับว่าเพลงนี้มันคือแบบทำให้เราแบบได้ย้อนกลับไป Puppy Love
อ่า
ผมว่าความรู้สึกตอนนั้นแบบ อายุ 30 แล้วอ่ะ ไอ้ตรงนั้นอ่ะมันหายากมากเลยนะ puppy love อ่ะ ส่วนใหญ่ถ้าเราไปเจอเราก็เจออาจจะเจอคนที่แบบโตแล้วเหมือนกันกับเราอะไรอย่างเงี้ยก็คงแบบทำงานมีภาระหน้าที่ต่างๆซึ่งเราก็อาจจะมีเราอาจจะไม่ได้แบบอุ๊ยแอบรักเธออยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้ไปกินร้านไอติมกันอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆก็ อยากเจอ moment นั้นเหมือนกัน
อ่า
เราก็เลยสร้างออกมาเป็นเพลง
ยัง
แล้วตอนนี้เรา
คิดว่า puppy love ดีคิดว่าคนนั้นเขารู้ตัวไหมคะ
รู้
เฮ้ย
แล้วแสดงว่าเขาฟังเพลงนี้เขาต้องรู้
เฮ้ย
ผมเขียนเสร็จปั๊บผมโทรไปบอกเลยเนี่ย
เลย
เฮ้ย
คิดถึงเธออยู่นะตอนเนี้ย
เฮ้ย
ใช่นานมาแล้วนานมาแล้ว เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน ใช่
แล้วตอนนี้
ตอนโทรไปเขาว่า
ตอนนี้เขาอยู่ตอนนี้เขา
รับ เย่ใจร้ายมากอ่ะ
อะไรอ่ะ
เขาถามว่าตอนโทรไปเขารับไหม
แล้ว
<laughs> ตอนนี้เขายังไงอ่ะตอนนี้เขา
ตอนนี้
อะไร
ทำอะไรอยู่หรือแบบยังไง
แล้วก็ ปกติเราก็ไม่ได้อะไรแล้ว
อ่าแล้วตอน
ใช่
เรียกว่าตัด
นี้เราอยากจะมีแบบว่า
puppy love อีกครั้ง
เออเอา puppy love ในวัยสามไม่สาม
แน่นอนทุกคนอยากมี puppy love
เราอยากมีปะ
หลายหลายคนอยากมี puppy love
ไม่อยาก
เยอะอยากมีแล้ว
แน่เธออยากมี puppy love ไหมล่ะ
เออ อยากก็ได้เออ
ใช่ไหมล่ะเราจำความรู้สึกนั้นได้ไหม puppy love แบบ
เออเออ
มันมวนท้องเหรอ
จำได้เปล่าจำได้เปล่า
แบบอุ้ยเขินคิดไปเองไปนู่นนี่นั่นคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปเองเต็มหมด
มี ครับมีไหมล่ะตอนนี้มีคนคุยไหมหรือว่ายังไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับไม่มีเลย โสด
อยากให้เอาแบบ ชวนคนเข้ามาทำให้เรามี puppy love หน่อย
ก็ วันๆก็จะเขียนเพลง ก็เชิญชวนนะครับ
เฮ้ยเออดีดีดีเปิดแผงเปิดแผง
เหรอ เหรอเหรอเออเปิด
ก็
เปิดแผงเลยเอา
แผงอ่ะ
ขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านนะครับผมใครที่อยากมีโอกาสมี Puppy Love นะครับผมติดต่อเข้ามาได้นะครับผมใช่ใช่คุณสมบัติเลยครับ
เป๊กเป็นไงเออ
คุณสมบัติ
ไว้ใส่ไหมไว้ใส่ไหม
ปัจจุบันนะปัจจุบัน
เออ
เอาปัจจุบัน
เอา
ปัจจุบันปัจจุบัน
เลยตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
คุณสมบัติไม่นอกใจครับ
ปัจจุบัน
อุ้ย
เอ้ย
เอาปัจจุบันมาถึง
อุ้ย
เหรอ
ปัจจุบันปัจจุบันปัจจุบัน
แสดงว่าตอนนี้เราพร้อมมีแฟนแล้วใช่ไหมตอนนี้เราพร้อมมีแฟนแล้วใช่ไหม
ฮะ ไม่รู้หรอกครับ ไม่รู้มันจะมาตอนไหน
อ๋อ
เป็นสเปคเป็นไงไหมมีสเปคไหมแบบว่าต้องแบบผมยาว
เออมีสเปคไหม
สเต็กชอบสเต็กหมูครับ
เอ้ยไม่ใช่สเต็กสเต็กสเปคสเปคเนี่ยมีไหมมีไหมเออ
อะไร สเต็กเหรอ
อ๋อ
อ๋อไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันไม่ได้คิดเลย
อ๋ออยาก
ได้หมดหมายถึงว่าแบบให้เขาเข้ามา
ไม่รู้
คุยกันเรื่อง
ได้
คือไม่รู้สิไม่รู้เลยแบบสเปคก็อาจจะแบบมันอาจจะแบบเจอแล้วมันแบบมันอาจจะทุกอย่างมาองค์ประกอบมารวมกันนะเออโลกอยู่หมุนโลกอยู่หมุนโลกอยู่หมุน
โลกอยู่หนุ่มไหมต้องโลก
ต้องหัวใจเต้นตึกตักแรง
อ่า
ที่เราบอกว่าทำไมต้องแบบขอไม่นอกใจแสดงว่าเราเจอประสบการณ์แบบนี้มา
ๆไม่หมายถึงตัวเอง
อ๋อขอโทษขอโท
ตัวเ
คุณสมบัติคุณสมบัติ
ษขอโทษ
อง
อ๋อ
ใช่ ไม่มีหรอกไม่เคยมีใครนอกใจหรอกมีแต่เราอะเคยเมื่อก่อนอะไร
ตัดสินใจตัดผมหั่นผมเปลี่ยนลุค
ปี จากผม
อ๋อไม่หรอกครับพอดีว่าต้องทำงานงานหนึ่งครับผม
เออ
งานนั้นเขาก็จะต้องมีภาพลักษณ์ที่ค่อนข้างเรียบร้อยนิดนึง
อ่
อ่
ใช่
ซึ่
า
า
งขัดกับเรา
เศร้ามาก ตัดไปน้ำตาไหลไปตัดไปน้ำตาไหลไป
เออ
หลายคนดีใจว่าในที่สุดคุณพ่อตัดผมสักท
กลับมาแล้ว
ี
แต่ว่าผมเศร้าใจอะสิชอบผมยาว
อ๋อ
เมื่อวานนั่งดู ศึก12ราศีเทปและผมมันยาวผมรู้สึกว่าคิดถึงผมยาวมากเลยอาจจะต้องใช้เวลาเกือบปี มีโอกาสได้ไว้อยากจะกลับไปไว้ครับแต่ตอนนี้แบบคงไม่มีโอกาส เพราะว่ามันยาวช้า
อ๋อ
ใช่มันยาว
เอาวันเกิดที่ผ่านมากี่ปีนะ
อายุครบ31ปี
เออ
ไม่เคยสามแบบ
ไม่เคยสามเอ็ด
ไม่เคย 31
ไม่เคยมาก่อน
มาก่อน
มาเลย
ไม่เคย31มาก่อนปีนี้พิเศษมากเพราะว่าเราได้เลข31มา
เออ
เออ
31ซึ่งก็ อาจที่บอกว่าที่พิมพ์ใน IG อ่ะบอกว่าหมอดูทัก
เออ
ว่าจะประสบความสำเร็จจะรวยอะไรเงี้ยซื้อหวยเลย
เออเป็นไงเป็นไง
เป็นไงแล้ว
ถูกกิน
เป็นไง
ตั้งตั้ง
เละเทะเลย
ตั้งเป้ายังไงกับชีวิตตัวเอง
ก็ถูกหวยครับตั้งเป้าชีวิตไว้
เฮ้ย
อ๋อ
กี่ใบกี่ใบกี่ใบ
ตั้งเป้าชีวิตไว้เหรอ กูอยากแบบ อยากแบบ อยากฉลาดอะ <laughs> เข้าใจปะคือแบบ อยากแบบคิดอะไรให้ทันเร็วๆอ่ะแบบตั้งเป้าหมายชีวิตแบบสมมติแบบเวลาเราเจอแบบเรื่องที่แบบ
เออ
แย่ๆมากๆอะไรเงี้ยอยากตั้งตัวให้ทันอะไรเงี้ยเราก็แบบฝึก
อ่า
skill ความฉลาดไปเรื่อย
อ่า